สวัสดีครับพี่น้องผู้ชื่นชอบไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ดอกไม้ที่พี่น้องเห็นอยู่เบื้องหน้าผมเอาพี่เอามาฝากพี่น้องนะครับ จะได้สดชื่นนะครับ ไม่ใช่ผมไปญี่ปุ่น ไม่ใช่ต้นซากุระนะครับ เป็นต้น กัลปพฤกษ์อ่ากัลปพฤกษ์ผมเคยเล่าแล้วล่ะในคลิปหลายๆครั้งนะครับ ต้นที่ตระกูลพฤกษ์เนี่ยมันมีอยู่หกชนิดนะครับ ก็คือหนึ่งต้นกัลปพฤกษ์ที่พี่น้องดูอยู่นี่แหละนะครับ แล้วก็ต้นสุวรรณพฤกษ์ดอกสีเหลืองนะครับ ออกดอกเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ต้นชัยพฤกษ์ออกดอกเดือนพฤษภานะครับ แล้วก็ต้นกาลพฤกษ์กาลพฤกษ์ลอจุลานะครับ แล้วก็รัตนพฤกษ์ก็คือคูณสีรุ้งคูณสีชมพูนะครับ ที่ว่ามันเอาเม็ดไปปลูกมันไม่เกิดต้องตอนกิ่งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ต้นราชพฤกษ์ก็คือต้นคูณบ้านเราที่ว่าเป็นต้นไม้ประจำชาติบ้านเรานะครับ กัลปพฤกษ์แล้วก็ตระกูลพฤกษ์ทั้งหกชนิดเนี่ยถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ ถ้าพี่น้องปลูกไว้ที่บ้านดีนะครับ รวย <laughs> ต้องบอกว่ารวยด้วยนะครับ ก็ต้นกัลปพฤกษ์ดอกหอมไหมหอมมันอ่อนนะครับ เนื้อไม้ใช้งานได้ไหมก็เนื้อไม้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ปลูกเป็นไม้ประดับ ราคาค่อนข้างแพงนะครับถ้าซื้อต้นใหญ่ๆนี่ก็ต้นละ สามสี่ พันนะครับที่เอาที่เอามาตั้งแล้วออกดอกเลย แต่ถ้าพี่น้องเพาะจากเม็ดประมาณ สามถึงสี่ ปีมันถึงจะออกดอกนะครับอ่าแล้วที่สำคัญต้นกัลปพฤกษ์เนี่ยถ้าพี่น้องปลูกนะครับ พี่น้องช่วงหน้าแล้งอย่าไปรดน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะให้มันทิ้งใบแล้วมันจะออกดอก มันกลัวมันตายไง มันจะออกดอกออกลูกตามธรรมชาติของมันนะครับ วันนี้ผมเอามาฝากพี่น้องนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องสังเกตตามข้างทางเวลาเดินทางไปไหนก็จะได้เจอนะครับเนี่ยครับต้นกัลปพฤกษ์